้ยตัวยังใหญ่้ยดีดีดิยังลื่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋เวไเด็กจยาเฮ้ยอะไรอ่ะไมลื่นอะอุ้ยมาพูดใแบบมาขญาตเรามาขอใอนุาราายจริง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 ไหนแล้อ่ะเอาแล้วปล่อยมือมันก็ไปดิไปไงไปไอยู่ไหนไยีนไงอจับจ ส oh. wow. ับได้ไหมเนี่ยว้าวกลับคันมาแล้วมา้าวไม่ได้ไม้ไม่ไดเล่นอะไรกันเนี่ยเอิ้น่าไหมดไม่้เย